ขอต้อนรับเข้าสู่ RoV Valor Pass Season 20 พบกับนักรบสุดแข็งแกร่งพร้อมรางวัลที่พิเศษกว่าเดิม พบกับหน้าภารกิจที่คุณคุ้นเคยจากคัมภีร์ทั้งสองเล่มคือคัมภีร์แบบฟรี และคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์แบบใช้คูปอง ผู้เล่นสามารถปลดล็อกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยการใช้ 299 คูปอง และแพ็คที่พิเศษกว่าเดิม คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงบวก 20 เลเวล ในราคา 549 คูปอง ผู้เล่นสามารถเพิ่มเลเวลของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยการเพิ่มค่าผลงาน ซึ่งจะได้รับเมื่อทำภารกิจ โดยมีทั้งภารกิจรายวัน และรายสัปดาห์ หรือผู้เล่นสามารถเพิ่มเลเวลของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ได้ โดยการใช้คูปองจำนวน 50 คูปองต่อเลเวล เมื่อคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ level up ถึงระดับที่กำหนด ผู้เล่นจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษอย่าง เลือกรับฮีโร่1ตัวจากทั้งหมดที่กำหนด เลือกรับสกิน 1 ตัวจากทั้งหมดที่กำหนด ส่วนประกอบสกิน Exoskeletal Armor Tertian รูปโปรไฟล์ limited สุดน่ารัก ท่าเต้น เอฟเฟกต์พิเศษต่างๆภายในเกม และสกินสุด Exclusive เหมียวเห่าอาตา Exoskeletal Armor Diao Chan Exoskeletal Armor Ryoma พิเศษถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น นอกจากนี้ผู้เล่นที่มีเลเวลถึง 60 จะได้รับสิทธิพิเศษหมุนกงล้อแห่งโชคชะตา เพื่อรับของรางวัลพิเศษ สกิน limited ส่วนประกอบสกิน Exoskeletal Armor Diao Chan เอฟเฟกต์พิเศษ พร้อมไอเทมมากมาย พิเศษเมื่อคุณเลเวลถึง 60 ภายใน 7 วันแรก คุณจะได้รับกรอบโปรไฟล์ Exoskeletal และเอฟเฟกต์พิเศษสังหารคูปอง แล้วพบกันใน Valor Pass Season 20 เริ่ม 1 สิงหาคมนี้